การ test ก่อนแข่งนะครับ มีผลในเรื่องของการประเมินตัวเองเพื่อกลับมาปรับโปรแกรมการฝึกซ้อมให้เหมาะสม การ test ก่อนแข่งจะทำให้เราสามารถวางแผนระดับความพยายาม ในการที่จะใช้ในการแข่งขัน ได้อย่างเหมาะสม บางคน ไม่ไม่ไม่ทราบต้นทุนตัวเอง เวลาไปแข่งเราจะลำบากใจนะ ว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาเราควรจะวิ่งอย่างไรเราวางแผนไม่ได้แต่ถ้าเราเรามีเทสมาแล้วเราจะรู้เลยว่าต้นทุนของเราเนี่ย เราควรจะวิ่งที่เท่าไหร่เพื่อให้จบสวยๆจบแบบสวยๆไม่ได้จบแบบสองกิโลสุดท้ายนี่คือ หาบอลเต็กตึง เรียกเพื่อนเรียกอะไร ไม่รอกูเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาเอาแบบเข้าไปแล้วเนี่ยสภาพร่างกายอยู่ในภาวะที่สมบูรณ์ถ่ายรูปออกมาสวยๆผลของการ test ผลของการ test เราจะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าการ test อย่างน้อย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลองคำนวณดูว่าเวลาของเราการยังโดยปกติแล้วสิบกิโลถ้าสมมติว่า test ได้ที่หก test ได้ที่หกสิบนะครับเวลาแข่งขันจริงจะวิ่งอยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบเจ็ดขึ้น ประมาณนั้น